ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Moto Pikza Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ปิ๊กจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การ service เจ้า R7 นะครับว่าการ service ในแต่ละรอบเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงได้เปลี่ยนจุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ระหว่าง 2 สูบที่เป็น cross plane เนี่ย2สูบ CP2 กับ รถคลัสเดียวกันแต่เป็น 4 สูบเนาะอันนี้คือเดี๋ยวให้ไปเปรียบเทียบกันเองนะครับ ส่วนพี่ปิ๊กเนี่ยจะแจ้ง คร่าวๆนะครับ ข้อมูลการเช็คระยะ 1,000 กิโล 6,000 โล 12,000 โล ก็คือ R7 เนี่ยมันเช็คทุก 6,000 โลนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันเลยว่ารายละเอียดในการ service เนี่ยมันต้องได้เปลี่ยนตรงไหนบ้าง โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มกันที่1,000 กิโลแรกก่อนครับ1,000 กิโลแรกเนี่ยเป็นช่วงที่พ้น run-in นะครับก็คือรถออกจากศูนย์เนี่ย เราจะได้เข้ามาเช็คศูนย์ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือ1,000 กิโลก็คือเป็นช่วง run-in ก็คือให้เราคืออย่าเพิ่งไปลากรอบมาก แล้วก็อย่าเพิ่งไปสุดทุกเกียร์ก็คือค่อยๆค่อยๆขับไปก่อน เอาว่ารอบไม่เกิน 4,000 5,000 ก่อน ทีเนี้ย1,000 กิโลเนี่ยก็จะได้เช็ค 1,000 กิโลเนี่ยของ R7 mt07 ก็คือจะเป็นตารางเดียวกันมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นเลยก็มีน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยใช้ 3 กระปุก คือ 3 กระปุกเนี่ยมันอาจจะเหลือเท่าไหร่นี่แหละ อันนี้ก็คือราคาน้ำมันเครื่องเนี่ยมันกระปุกละ 670 ก็คือ 3 กระปุกมัน 2,010 บาท แล้วก็จะมีแหวน 37 บาท แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่อง 228 บาท ก็รวมทั้งหมดก็ประมาณ 2,200 นะครับ ประมาณ 2,200 ทีเนี้ยถ้าบวกค่าแรงเข้าไป คือส่วนมากเนี่ยก็คือถ้าเราออกศูนย์ไหนแล้วเราเข้าศูนย์นั้นเนี่ยเขาจะฟรีค่าแรงให้นะครับ แต่พี่ปิ๊งไม่แน่ใจว่าสมมุติอย่างพี่ปิ๊งเนี่ยออกอุดรแล้วไปเช็คที่ขอนแก่นหรือไปเช็คกรุงเทพเนี่ยเขาจะฟรีค่าแรงให้ไหมแต่ถ้าพี่ปิ๊กเข้าเช็คที่อุดรเนี่ยพี่ปิ๊กได้ฟรีค่าแรงนะครับ ทีเนี้ยเราเริ่มเราต่อกันที่ย้อนไปที่น้ำมันเครื่องนิดนึงน้ำมันเครื่องเนี่ย จะเห็นได้ว่าอันนี้มันเป็นเกรดพรีเมียมของ Yamaha นะครับแต่ว่ามันจะมีเกรดรองลงไปก็คือเป็นเกรดล่าง มันน่าจะประมาณไม่ถึง 400 นะครับกระปุกละประมาณ 400 อันนั้นก็จะประหยัดเงินเข้าไปอีก แต่ถ้าเป็นสายจอดก็แนะนำเป็นตัวถูกดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นขี่ออกทริปทุกอาทิตย์ แล้วก็ใช้งานทุกวันเนี่ยแนะนำให้เป็นพรีเมียมนะครับ ก็คือมันจะ คล้ายๆว่ามันจะ save รถได้ดีกว่า ส่วนระยะที่ 2 ก็เป็น 6,000 โล 6,000 โลก็เช่นกัน ก็มีน้ำมันเครื่องนะครับ 3 กระปุก แล้วก็มี ไส้กรอง แล้วก็มีแหวนเหมือนกัน ค่าแรงก็เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ฟรีค่าแรงก็ นั่นแหละบวกไปอีก 500 แล้วก็ 12,000 เนี่ยระยะ 12,000 กิโลเนี่ยเราจะมีเหมือนเดิมครับชุดแรกก็คือเป็น น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองแล้วก็แหวน แล้วก็จะมีเพิ่มมาก็คือเป็นหัวเทียนนะครับ หัวเทียน R7 มันหัวละ 350 ก็ 2 สูบมี 2 หัว ตรงนี้ก็คือประหยัดกว่า 4 สูบแล้ว 2 สูบมี 2 หัวก็ 700 นะครับ 700 ส่วนระยะ 18,000 ก็มีน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวน แล้วก็มี ลูกปืนคอนะครับที่เพิ่มมาก็อาจจะเปลี่ยนหรืออาจจะหล่อลื่นอะไรสักอย่างมัน750นะครับแล้วก็ 24,000 เนี่ยเป็น ช่วงที่ เป็นช่วงที่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา อย่าง จะเพิ่มมาจากไส้กรองแหวนรองน้ำมันเครื่องนะครับก็จะมี กรองอากาศนะครับกรองอากาศก็625 บาทแล้วก็มีหัวเทียนนะครับที่เราต้องเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยรู้สึกว่า 12,000 โลนะครับ 12,000 กิโลก็เปลี่ยนที ก็เปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยชุดหนึ่งก็700นะครับ2หัวของ R7 mt07 พวก2สูบของ Yamaha แล้วก็มีเพิ่มมาก็คือน้ำมันเบรกอันนี้คือพี่ปิ๊กไม่แน่ใจว่า ข้างนอกเท่าไหร่นะครับแต่บางท่านก็เลือกใช้ข้างนอกนะครับก็มีราคาถูกกว่าแต่อันนี้ไม่รู้แต่ท่านเป็นเบอร์เดียวกันก็น่าจะราคาใกล้เคียงกัน อันนี้เราอาจจะดูข้างนอกหรือจะดูในศูนย์ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวก แล้วก็มีที่เพิ่มมาอีกก็ น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับก็คือทางศูนย์เขาอาจจะล้างหัวฉีดให้เรานะครับก็เพิ่มมา340 บาท แล้วก็มี น้ำยาหล่อเย็นนะครับ160 บาท ในรอบ 42,000 ไอ้ 24,000 นะครับก็รวมทั้งสิ้นเนี่ยมัน 4,500 นะครับ 4,500 แล้วก็ มีค่าแรงเนี่ยถ้าเราไม่ได้ฟรีค่าแรงก็โดนค่าแรงไป 1,500 นะครับอันนี้คือ มันจะเป็นช่วงที่ว่าหลายๆคนเนี่ยคิดแล้วว่าจะเข้าศูนย์หรือว่าจะเช็คร้านนอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านข้างนอกก็หลายๆจังหวัดก็มีร้านที่รับ service บิ๊กไบค์เนี่ยเยอะนะครับก็แล้วก็ทำดีด้วย แล้วก็อย่างสมมุติเราจ่ายเข้าศูนย์เนี่ยเราจ่ายประมาณเนี้ยบางช่วงเนี่ยบางสมมุติอย่าง 24,000 เนี่ย คือเราเข้าศูนย์ยามาฮ่าเนี่ยก็จะโดนประมาณนี้เลยแต่ทีเนี้ยร้านนอกเนี่ยบางทีเราก็ มีอะไรให้เราเลือกหลายเกรดนะครับก็อันไหนที่ พอประหยัดเงินได้เราก็ประหยัดนะครับแต่ค่าแรงเนี่ยที่พี่ปิ๊กสอบถามมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันถูกกว่าในศูนย์นะครับถูกกว่าในศูนย์อันนี้ก็ ทุกวันนี้คือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือกลุ่มบิ๊กไบค์ที่รู้จักกันเนี่ยส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเข้าศูนย์แล้วก็มีเข้านะครับแต่ว่าก็ส่วนมากก็ทำร้านข้างนอกกัน แล้วก็มันเป็นร้านคนรู้จักเป็นร้านของคนในกลุ่มอะไรแบบนี้ก็มันก็ได้เข้าไปแล้วก็ได้ดูรถเองด้วยได้ทำเองด้วยคือได้ ดูรถด้วยว่าแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยเวลาเปลี่ยนเวลาถอดเนี่ยมันมีอะไรยังไงสึกหรอเราก็จะได้ดูไปด้วยอันนี้ก็ แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วแต่สะดวก โอเคอันนี้ก็คือพี่ปิ๊กยกตารางมาให้ดูคร่าวๆเท่านั้นนะครับก็ อันนี้เป็น service ของ R7 นะครับก็เป็นตารางเดียวกันกับ mt07 เลยทีนี้ก็แหละน้องๆหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาว่าพี่ เวลา service เนี่ยมัน จ่ายอะไรยังไงบ้าง เปลี่ยนตรงไหนบ้างในแต่ละช่วงในแต่ละระยะ อันนี้ก็ลองไปเปรียบเทียบกันเอาระหว่างรถ2 4สูบที่เป็นคลาสเดียวกันเนี่ยพวก 650 เนี่ย คือ หลักๆที่เห็นชัดเลยก็คือมันวาล์วเยอะกว่า แล้วก็หัวเทียนมันเยอะกว่า